วันนี้นะครับเราจะมาถามพ่อค้าแม่ค้าว่าเขารู้จักหมอลำขวัญใจแฟนหรือเปล่ามาตามกันมานะครับ ถ้าใครรู้จักเราจะทำอะไรเนย แจกปฏิทินมาให้ดูอันหนึงก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอจับหนึ่งอันนะ เนี่ยแป๊บหนึ่งอ่ะจับก่อน ทุกคนดูปฏิทินโอ้ยกลับหัว นี่เป็นไง นี่คือปฏิทินหมอลำขวัญใจเป็นแฟนนะครับ เป็นปี 2569นะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปถามพ่อค้าแม่ค้ากันดีกว่าว่า หรือว่าถามแบบชาวบ้าน วันนี้เรามาเล่นที่101นะครับ เราจะไปถามว่าเขารู้จักใคร
ขอสักอันสิปฏิทิน
<laughs> อะไรนะครับ
เอาร้านค้าขอสักอันสิ
เดี๋ยวก่อนขอต้องตอบคำถามก่อน
ตอบมา
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งให้เราอย่าเพิ่งให้เราต้องตอบคำถามก่อน คุณแม่ชื่ออะไร
แม่หมวย
แม่หมวยมาจากไหนครับ เป็นคนบ้านไหน
แม่เป็นคนเหมาประมูลงานเรานี่แหละ
อ๋อ เป็น
ผู้ประมูลงาน
ผู้ประมูลงานนะครับ เหมาแม่ค้าแต่ละร้านใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
เหมาให้ทาง
ต้องถามก่อนว่ารู้จักใครในวงขวัญใจแฟน
รู้จักแมน
แมนเขาเคยอยู่ไหน
แม่เคยรู้สึกจะเคยร่วมงานด้วยที่โคราช
อ๋อ
ครั้งหนึ่งนะนี่ครั้งที่สองที่ว่าประมูลครั้งนี้
อ๋อ ตอนนั้นก็เคยวงนี้ใช่ไหมเออ
เคยประมูลใช่อยู่ที่ประโคนชัย
อ๋อ ประโคนชัย โอ้
2 ปี
เออ นะครับ อ่ะ แม่หมวย ขอบคุณแม่หมวยนะครับปฏิทินเป็นไง
โอเค ขอบคุณปัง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 สวัสดีคร
สวัสดีปีใหม่ครับแม่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ับ เถียงเอาปฏิทิน
เสียง <laughs> เราไปดูกันต่อจ้ะ ว่าอะไรนะ ว่าเขาจะรู้จักเราอีกไหม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นงานฉลองอุโบสถนะครับ ของวัดเสลภูมิวนารามนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็น เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในเนาะเนยเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้าทุกคน ปลาหมึกยงปลาหมึกย่างอันนี้ยังไม่ขายเลยนะครับ ยังไม่ย่างเลยนะครับ อะไรเนี่ย ทาโกยากินะครับ ทาโกยากินะครับกำลังดำเนินการ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้างานนะครับ หน้างาน <laughs> อะไรนะ ได้ข่าวว่าแม่อะไรนะ เนยถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
อุ้ย FC พี่แมนนะคะ
เห็นไหมเราเห็น ถามก่อน เป็นคนที่ไหนครับ
คนหนองบัวลำพูค่ะ
แต่วันนี้มาขายของอยู่นี่ เมื่อวานแม่วันขายอยู่ไหนแม่
ปฐมค่ะ
ปฐมโอ้ปฐมเล่นที่ไหนเมื่อวาน
ไหนว่าสารคาม
สารคามวันนี้มา101นะครับ FC ใครนะเมื่อกี้
พี่แมนจักรพันธ์ค่ะ
แต่ก่อนเขาอยู่วงไหน
ไอแสนใช่เนาะ
เออไอแสนชัยเรื่องอะไร
เกสรบ่รู้เรื่องหยังล่ะ
<laughs>
ให้น้ำจะสอดแจ้งเด้อบ่แจกปฏิทินฉันเด้อ
เออ อ่ะแจกปฏิทินให้แม่ค้าวันนี้
ไปลำขู่ขันนกเป็นตัวโกงนั่งดูแมนจนซอดแจ้งนะคะ
นกเป็นตัวโกตอนนั้นแมนเป็นพระเอกนะครับโชว์ปฏิทินหน่อยคุณแม่
ค่ะโชว์ปฏิทินหน่อยค่ะมีอะไรแจกอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วมีแต่กินฟรีตอนเนี้ย
หรอ <laughs>
แลกที่แจกปฏิทินนี่คือแลกกับไอทาโกยากิ
ได้เลยค่ะได้เลย
เอาอวยพรปีใหม่ผ่านกล้องหน่อย FC ขวัญใจแฟน
ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะร่ำรวยปีใหม่ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่
ขอบคุณครับ ไปเราไปกันต่อ <laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอมุ่นอยู่ครับบ่ได้ถามหาผมบ่
อะไร
บ่ได้เอิ้นผมบ่
จักลืมแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้างานทุกคนเห็นว่าวันนี้เขามีเก็บบัตรเท่าไหร่นะ60 บาททำบุญนะครับ60 บาทนี่คือทำบุญอย่างเดียวเลยนะครับสร้าง ฉลองอุโบสถใหม่นะครับบรรยากาศหน้างาน นี่นะครับ วัดที่เรามาทำการแสดงวันนี้นะครับวัดนี่เลยเสลภูมิวนารามนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเสลภูมินะครับตำบลขวัญเมืองนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น ทางเข้าก็จะมี ทีมงานนะครับคณะกรรมการวันนี้บัตร60 บาทใช่ไหมครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับนี่ เดี๋ยวแจกปฏิทินสักหน่อยก่อนแจกปฏิทินนะครับ แจกปฏิทินคณะเจ้าภาพก่อน
แต่ว่า
ใครอยากได้ปฏิทินบ้างคุณแม่
อยากได้ค่ะอยาก
มาแจกปฏิทินก่อน โอ้หล่น
แต่ต้องตอบคำถามนะคะ ค่ะ
ไอ้สามอัน แบ่งกันครับแบ่งครับเดี๋ยวจะไปแจกบนเวทีเดี๋ยวรอบนเวทีด้วยนะครับ นี่แจกคณะกรรมปีหน้าต้องจ้างอีกนะครับแจกไปแล้ว
แน่นอนค่ะ ชัวร์ค่ะ ชัวร์
เดี๋ยวขอปีหน้าถ้าวันนี้เล่นดีปีหน้าต้องทำสัญญาต่อคุณแม่
แน่นอนค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ นี่แจกคณะกรรมการนะครับ
ขวัญใจแฟนๆแมน
แมนอะไร
แมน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 จักรพันธ์ค่ะ
จะเป็นแมนจักรพันธ์
แฟนแมนจักรพันธ์ค่ะ
<laughs> นะครับแจกปฏิทินคณะกรรมการสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ คนนี้ครับคนนี้คนเสื้อชมพู
นี่แม่ยังลงโพสต์ นี่อยู่เลย
อ๋อแม่แชร์ให้ด้วยนะนี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่สวัสดีปีใหม่ผ่านกล้องกับ FC เราหน่อยอ่ะ อวยพรปีใหม่หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเลยเนาะใกล้จะสิ้นปีแล้ว ขอให้วง ขวัญใจแฟนหมอลำขวัญใจแฟน แมน
จักรพันธ์
จักรพันธ์ขอให้มี คิวงานตลอดไม่ขาดสายนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับสาธ
ตลอดปีและตลุอดไปค่ะ
สาธุสาธุขอบคุณมากครับนี่นะครับก็เป็นความน่ารักของทีมงานคณะกรรมการนะครับ เออ สรุปคือปฏิทินหมดแล้ว แล้วเราจะมีอีกยกหนึ่งคือเราไปแจกบนเวทีอีกเนาะเนยเราไปดูบรรยากาศบนเวทีกันนะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ นี่ว่าเป็นยังไง มาดูเวทีของเรา ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะ เช็คเสียง เช็คระบบเสียง ระบบไฟเตรียมความพร้อมนะครับ มาดูกัน อันนี้จะเป็นหน้าเวที เขาเริ่มมาปูเสื่อกันแล้วอะนะครับ มือ mix ให้ดูมืออาจารย์มือ mix ก่อนเนี่ยมือ mix วงเรานะครับ พี่เบสมือ mix เรา มาเลยครับ จะมาพาดู อันนี้ชาวบ้านนะครับ ประชาชนมาปูเสื่อจับจองที่นั่ง มาครับ อันนี้หน้าเวทีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากบ้านไหนครับ คุณแม่
จากบ้านดงแก้งค่ะ
บ้านอะไรนะ
ดงแก้ง
ดงแก้งอยู่ตรงไหนอ่ะ ไกลไหมจากนี้
10 กว่าโลค่ะ
อ๋อ10 กว่าโลไม่ไกล อ๋อ วันนี้มาดูใครถามก่อน
มาดูแมน
มาดูแมนจักรพันธ์นะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าแมนจักรพันธ์ออกตอนไหนนะ เออ รอแมนจักรพันธ์ไม่ครับ อันนี้ผมผู้จัดการวง เดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ นี่ก็เป็นชาวบ้านทีมงานเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อพ่อแม่แม่เนาะ FC แฟนคลับต้องบอกแบบนี้นะครับ ชาวบ้าน FC แฟนคลับที่มาปูเสื่อจับจองที่นั่งนะครับ อยู่ด้านหน้าเวทีวันนี้นะครับ ที่เสลภูมิรับรองนะครับ วันนี้นะครับ รับประกันความสนุก ความมอบความสุขแบบเต็มที่ความบันเทิงให้กับเต็มที่แน่นอนนะคะโอเค